สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ฝนตกแล้ว รอเกี่ยวข้าวทั้งวันนะคะ FC เขาน่าจะซ่อมรถยังไม่เสร็จเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกนะคะ ลุงเสือปูผ้าแยงไว้ รอรถเกี่ยวนะคะ ลุงเสือเอากิ่งไม้ลงนะคะ ข้างบน พอดีรถเกี่ยวข้าวก็เสียนะคะ โทรไปเมื่อเช้า ก็บอกว่าซ่อมรถก่อนเนาะ ถ้าซ่อมรถเสร็จก็จะมาเกี่ยวให้ ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะคะ อากู ได้ที่นอนคักแท้ มัดกินหัวอีกแล้ว วันก่อนเอาน้ำมันเครื่องทาให้นะ ก็ออกหมดแล้วนะคะ ดูพากันสะถ่านออกทั้งแม่ทั้งลูกนะ แม่มันนะคะ FC มันคุ้ยออกเนาะ คุ้ยกระสอบถ่านออกนะ ถ่านภาษากะสิเบิดแล้ว เหลือสี่ห้ากระสอบนะ เพราะว่าให้ย่าด้วยนะคะ อุ้ย วัวใคร ใครมาเลี้ยงวัว เขาเจ้าเอาวัวมาผูกเล็มหญ้านะคะ นี่เด้หน่อไม้ โอ้ ตัวนี้ก็สูงแล้ว เดี๋ยวมาตัดเอาไปต้มไว้ทำหมกนะคะ FC ไปไว้ห่อหมกเนาะ เดี๋ยวมาตัดเอานะคะ นี่หน่อหนึ่ง หน่อนี้ยาวแล้ว ต้มแล้วก็ไว้ทำหมกนะคะ เพราะว่าหมูภาษาก็ยังมีอยู่ มันพอเกี่ยวแล้วตรงที่มันเป็นหมากขี้หินนะคะ FC มันก็ลงนะคะ ยุบลงแล้ว นี่ลงทุกปีเลยเนาะ ปีที่แล้วก็ลงนะคะ FC ข้าวล้มหมดแล้ว โอ้ ยุบนะคะ นี่ดินแห้ง ดินหินนะคะ ยุบลงหมดแล้ว นอนรอแล้ว มันยืนนานมันเหนื่อยเนาะ มันก็นอนรอนะคะ นี่แหละว่าจะเกี่ยวนี่แหละ มองไปมันก็ดูมันก็เหลืองหมดแล้วนะคะ FC มันก็น่าจะได้เกี่ยวหมดอยู่ ลุงเสือว่าฝั่งทางนู้นไม่แก่ รถมาก็มันก็น่าจะได้เกี่ยวหมดนั่นแหละ เอาไว้ก็จะได้ไปเล็มอีกเนาะ นิดๆหน่อยๆนะคะ แถวนี้ก็เริ่มที่จะลงเหมือนกันนะคะ <sighs> ลมนะคะ FC วันนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้านะ ฝนก็โปรยโปรยทั้งวันเนาะ ค่ะ โปรยก็ถ้ารถมาก็เกี่ยวเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวแล้วก็จะกองเอาผ้ายางปิดไว้ก่อน เราก็จะยังไม่เขี่ยตากนะคะ ถ้า ก็คิดว่ามันคงตกไม่แรงหรอกนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนแล้วนะคะ มันก็พอเกี่ยวหมดแล้วนะคะ สำหรับข้าวเนาะ นะ ก็ รอดูรถนั่นแหละ นะคะ เมื่อวานเขาก็ไปเกี่ยว ทางบ้านหนองโดนทั้งวันนะคะ นะ เมื่อวานเขาก็ไม่เสร็จนะ เพราะว่างานเขาประมาณ 40-50 ไร่นะคะ ก็ไม่เสร็จนะ ก็ไม่ได้มาเกี่ยวนะ ก็ ว่าวันนี้นะคะ วันนี้พอดีรถเสียอีกนะคะ เนาะ ก็ไปซื้ออะไหล่มาซ่อมรถ ไม่รู้เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จเขาคงโทรบอกภาษาแหละนะคะ เพราะว่าทางที่เขาจะไปมันก็ผ่านบ้านภาษาอยู่แล้วนะคะ ถ้าซ่อมเสร็จเนาะ ทางที่เขาจะไปเกี่ยวต่อนะ ก็ผ่านบ้านภาษานะคะ นู่นแหละฝั่งห้วยนะคะ ไปเกี่ยวฝั่งห้วย ดูบรรยากาศนะคะ FC ไม่มีแดดนะคะ วันนี้ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ ก็ตก ปรอยๆ นะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็พอเกี่ยวหมดเลยนะคะ คงจะ ตากข้าวเจ้าสัก 2 วันนะคะ 2 วันนะ วันที่ 3 เราก็จะเก็บ แล้วก็จะเกี่ยวข้าวเจ้าต่อเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยรถเขาไม่ว่างนะ เราก็จะได้วิ่งหานะ อันนี้ก็จะให้เขาเกี่ยวต่อเนื่องไปเลยนะคะ ก็นัดเขาไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก 3 วันเนาะ เราตาก นะ วันที่เกี่ยวเนาะ นับจากวันที่เกี่ยว 1 วันนะคะ แล้วก็ตากเต็มวันเต็มๆ ก็ 1 วันนะคะ ส่วนวันที่ 3 ก็ตากอีกครึ่งนะคะ ตากอีกครึ่งวันเนาะ ช่วงบ่ายๆ เราก็เก็บกู้ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งมานะคะ เนาะ ภาษาก็ไป ใช้บัตรนะ ใช้บัตรเดียวเนาะ ใช้ของภาษานะ ของลุงเสือยังไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีเงินเติมเข้านะคะ เราต้องเติมเงินเองนะ FC เนาะ เติมเงินเข้าเนาะ ถ้าไม่ได้เติมเงินเข้าก็ซื้อของไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ภาษาก็เลยเติมบัตรเดียวนะคะ เติมบัตรเดียวก่อน เนาะ เติมสองบัตรก็ โอ้ บ่ไหวแหละพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ข้าวดกมากนะ FC ข้าวสวยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเตี้ยนะคะ ข้าวเตี้ย รวงมันก็คักอยู่นะคะ แต่ว่าตรงที่มัน เป็นหินเนาะ ดินแห้งนะ มันก็ล้มแล้วนะ FC ข้าวลงแล้ว นะ ก็รอรถนั่นแหละนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะ วันนี้น่าจะไม่คือแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าซ่อมรถเสร็จเขาก็วิ่งมาเกี่ยวให้แป๊บเดียวเนาะ เพราะว่ามันบ้านอยู่ใกล้ๆ กันนะคะ บ้านเจ้าของรถก็บ้านอยู่หมู่บ้าน ติดๆ กันนี่แหละนะคะ ลงหมดแล้วแถวนี้ บัวเล็มหญ้า เอาบ่แม่นพันแล้วบ่ กองไม้ตรงนี้ก็เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะได้จุดนะคะ จะได้เผา เดี๋ยวจะได้มาตัดเอาหน่อไม้นะ FC ไปสับต้มไว้ สับต้มไว้ทำหมกนะคะ โอ้ย ว่าจะได้เกี่ยวข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ รอ 2 วันและ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีบุญกฐินนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรวมนะคะ วันมะรืนก็ถวาย ก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงที่ใบเขียวๆ นะคะ แต่ภาษาว่ามันน่าเกี่ยวหมดแล้วนะคะ น้ำมายาราบเต็มตึง ลงหมดแล้วแถวนี้ อู้ มาได้ไงนี่ น้ำ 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 มีแต่น้ำมายาราบเบิ่งโลดพี่น้อง ล้มแล้ว ล้มแล้ว ขนาดตรงที่เขียวๆ ก็ยังเริ่มล้มแล้ว FC นะคะ อ้าว ข้าวล้มเบิดเลย ลงเบิดแล้ว อู้ แถวนี้งามคักพี่น้อง นาด้วยนะคะ แถวนี้ ข้าวลงเบิดละ ตรงนู้นใบยังเขียวอยู่นะคะ ใบยังเขียวแต่ว่าหมากมันแดงหมดแล้วนะคะ โอ้ คักขนาดเลย ตรงหนองนะคะ มองไปมีแต่หมากข้าวพี่น้อง น่าใสอยู่เนาะ ข้าวตัวนี้นะคะ ดูนะคะ FC มีแต่หมากนะคะ มีแต่หมาก แต่ว่าแถวนี้ก็ล้มหมดแล้ว ล้มเป็นเดินเลย ตรงนี้มันจะเป็นดินแห้งนะ ทุกปีเนาะ ทุกปีมันต้องล้มนะคะ ปีที่แล้วเกี่ยวมือนะคะ ก็ล้มเหมือนเดิมนะคะ ข้าวนะคะ เห็นไหม ถ้ามันแห้งแล้ว ใบมันแห้ง มันก็จะเห็นแต่รวงข้าว มันก็จะไม่มีใบ ถ้าตรงที่ชุ่มใบมันก็จะเยอะ ใบมันยังสดยังเขียว มันก็ยังเขียวนะ เขียวแต่ใบนะคะ FC แต่ว่าเม็ดมันแดงหมดแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่างน้อย 4-5 นาทีนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษาแชนแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ